5 4 3 2
ค่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะและในวันนี้ดิฉันเด็กหญิงอภิสมาจงใจหาและข้างๆดิฉันเด็กหญิงจัสมินวีรวุฒินะคะวันนี้พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มที่2ค่ะแล้วเรานะคะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะมีอะไรบ้างคะคุณน้องจัสมินไหนลองเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะก็อย่างแรกนะคะ ก็มีกระดาษค่ะ เราก็จะนำกระดาษมารีไซเคิลนะคะ โดยเก็บกระดาษที่ใช้แล้วตามห้องเรียน มาใช้ห่อผ้าอนามัยในห้องน้ำค่ะ
ค่ะและต่อไปนะคะก็เป็นต้นไม้นะคะต้นไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหลายๆคนก็เดินไปไหนมาไหนก็จะเจอแต่ต้นไม้นะคะเพราะว่าโรงเรียนเรานอกจากต้นไม้จะเยอะแล้วผอ.ของเรายังชอบปลูกต้นไม้อีกด้วยนะคะเราเลยนำต้นไม้เนี่ยมาทำเป็นช่วยผอ.รดน้ำต้นไม้ปลูกถั่วพุ่งตามโครงการพระราชดำริที่ตอนนี้นะคะคุณครูศักดาของเราได้ปลูกถั่วพุ่งเอาไว้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะขวดน้ำค่ะอะไรคะคุณน้องจัสมิน
ค่ะขวดน้ำนะคะ เราก็จะเก็บขวดน้ำตามโรงอาหารนะคะเหมือนที่ผอเหมือนที่อาจารย์ศักดานะคะ ชอบให้เราเก็บกันไปใส่สีม่วงนะคะเราก็จะเก็บไปขายกันค่ะ
ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของกลุ่มพวกเราสิ่งแวดล้อมนะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะนำไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ที่สูงสุดขึ้นไปนะคะแล้วในวันนี้พวกเรากลุ่มที่2ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมว่าสิ่งแวดล้อมพร้อมคืนกลับมาใช้ใหม่อยู่ที่ทุกๆคนนะคะจะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสำหรับวันนี้พวกเรากลุ่มที่2ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ